สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะสำหรับชาวราศีกรกฎจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะคะ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกได้เจ็ดเหรียญเลยนะคะ เจ็ดเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่บอกในเรื่องของความ ความพยายามนะคะ เป็นอดทนและพยายามนะ มันถึงจะประสบความสำเร็จนะ ขึ้นมาก็ค่อนข้างดีนะ เพียงแต่ว่ามันก็จะมีประเด็นในเรื่องของ The Empress เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับชาวราศีกรกฎบางท่านอาจจะมีปัญหานะ กับคนเป็นแม่นะ กับแม่ <laughs> มีปัญหากับแม่ ทำอะไรอะไรก็ตาม อุ้ยแม่ก็จะคอยเข้ามาแบบ อืม นู่นนี่นั่นอะไรบ่อยๆนะคะ อาจจะรู้สึกบางคนอาจจะถูกแม่บ่นก็ได้นะ ทำอะไรไม่เคยถูกใจอย่างเงี้ย เป็นไปได้นะตัวเองนะ คือบางครั้งเหมือนกับเรารู้สึกว่าเวลาที่เราพยายามทำอะแต่ก็ไม่ถูกใจเขาสักทีหนึ่งนะคะ บางครั้งมันก็เลยแบบเนี้ย คุณก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่าคุณอยากอยู่คนเดียวได้ไหมอะไรประมาณนั้นน่ะ ให้ฉันอยู่คนเดียวได้ไหม ให้ฉันแบบเออ ทำอะไรอะไรคนเดียวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่อยากจะสนใจ ไม่อยากจะฟังอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เนี่ยมีไพ่โดดเดี่ยวเยอะนะ จริงๆแล้วนี่นะคะ เพราะว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยคือบางครั้งนะ บางครั้งคุณก็ต้องเข้าใจนะคะว่า เขาบอกว่าคนที่ มันมีหลายประเด็นน่ะ ประเภทแบบมีแม่เมื่อพร้อมก็มีนะ <laughs> เหมือนกับจะมีประเภทนี้นะคะ เออ พ่อแม่รังแกฉันอะไรก็ว่าไปนะคะ เอาเป็นว่าก็คือก็จะมีประเด็นแหละนะ ในเรื่องของ เอ่อ ความเป็นแม่นะ คนที่เป็นแม่ หรือว่าอาจจะหมายถึงตัวคุณเองก็ได้นะ คุณเองอาจจะกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะตัวเองนะ อ่า อาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่แบบว่าต้องคอยดูแลลูกๆ เอ่อ ทำงานไปด้วย เลี้ยงลูกไปด้วย อะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ อาจจะไม่ค่อยแบบได้เข้าสังคมอะไรกับใครสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จริงๆไม่ได้แปลว่าไม่ได้อยากเข้านะ แต่ว่าด้วย ด้วยสิ่งที่ต้องทำอ่ะ อาจจะมีภาระที่ต้องทำ บางครั้งเนี่ยนะคะ คุณน่ะจำเป็นที่จะต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นกว่านี้ด้วยนะในช่วงนี้นะคะ สำหรับแม่เลี้ยงเดี่ยวทั้งหลายแหละนะคะ ดูแลตัวเองนะในช่วงนี้นะคะ บางครั้งเนี่ยคือ เรื่องของสุขภาพเนี่ยก็เข้ามามีประเด็นที่สำคัญนะสำคัญมากๆ ความเครียด ความวิตกกังวลอะไรเงี้ย การที่ต้องทำรับภาระและทำอะไรคนเดียวบางครั้งเนี่ย คือ มันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าช่วงเนี้ยสิ่งที่เราอยากจะทำเราพยายามทำนะ อันนี้ใช้ใช้นี้ดีกว่านะ เราพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตตัวเองมีความสุข อ่า มีความสบาย เออ อยากให้สมาชิกภายในบ้านดี ดูแลทุกคนได้ดีอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วมันกลายเป็น กลายเป็นว่าเราเองเนี่ยคือ เขาเรียกอะไรอ่ะ ขังตัวเองอยู่ เขาเรียกจำกัดความคิดอยู่แค่นี้แหละ คือคิดว่าทำไงก็ได้ให้ ให้ชีวิตมันสบายอ่ะ เอาดีๆอ่ะนะคะ ทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตฉันอยู่สบาย ทำยังไงก็ได้ให้ครอบครัวฉันมีอยู่สบายอย่างเงี้ย เพราะว่าคุณจะโฟกัสไปที่เรื่องเงินค่อนข้างเยอะนะคะ ค่อนข้างเยอะ ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกนะตัวเองนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เฉพาะชาวกรกฎหรอกนะ ทุกคนน่ะอยากได้ตังค์อยากมีชีวิตที่ดี อยากใช้ชีวิตแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยมีความสุข นั่นเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนานะ มีแต่คนคิดมีแต่คนอยากได้ แต่ว่ามันก็คงไม่ได้มาง่ายสักขนาดนั้นนะคะ บางครั้งเนี่ยนะคะ ให้ระมัดระวังนะ ในช่วงนี้อาจจะแบบมีแบบข้อเสนออะไรแปลกๆอะไรพวกเนี้ยอาจจะมีพวกโกงพวกอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งเนี่ยนะคะ เราเองต้องรู้จักใช้สติให้เยอะๆนะ คุณได้ไพ่ควีนมาด้วย ควีนถือดาบเนี่ยนะ ควีนถือดาบเป็นตัวที่บอกเลยว่ากรุณาใช้เหตุผลใช้สติให้มากๆ เวลาที่คนเข้ามาชวนคุณไปทำนู่นไปทำนี่โดยเฉพาะเรื่องการลงทุนนะคะ เนี่ยนะคะ เพราะความอยากมีเงินไงนึกออกไหมอยากมีเงินปุ๊บอ่ะประเด็นอยู่ที่การลงทุนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกที่มี The Devil เข้ามาเนี่ยต้องระมัดระวังเอาไว้ให้มากๆนะคะ บางทีเนี่ยพวกเนี้ยอันนี้พวกแชร์เนี่ยนะแชร์แชร์ทั้งหลายแหล่นะคะ นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยระวังเอาไว้นะจะถูกหลอกนะคะ ถูกหลอกถูกโกง สูงมากนะ สูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบมีข้อเสนอที่ดีดีเวอร์ดีเกินจริงดีแบบอู้หูอยากได้อยากมีอยากเป็นแบบเขาบ้างไอ้ประเภทแบบเอาเงินมาเป็นล้านๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอามาถ่ายรูปทำสคริปต์ทำคอนเทนต์ซึ่งบางคนที่ดูหน้าตามันไม่น่าจะมีเงินเยอะขนาดนั้นนะคะดูหน้าตาก็ไม่น่าจะใช่คนฉลาดแล้วมาหาเงินได้เยอะขนาดนั้นเนี่ยมัน แต่ว่ามาสร้างคอนเทนต์อะไรแปลกๆแปลกๆอะไรพวกนี้นะคือไม่ได้หมายความว่าเราจะไปบูลลี่คนที่แบบเออหน้าตาอย่างนี้เรามีเงินไม่ได้มันไม่ใช่นะคะแต่คุณต้องเข้าใจด้วยว่าคอนเทนต์ที่มันมีทั้งหลายทั้งมวลในบนอินเทอร์เน็ตมันมีข้อคนที่รวยจริงมันมีสักกี่คนเอาถามจริงนะรวยจริงๆมีสักกี่คนนะคะส่วนใหญ่คือเนี่ยเช่าเงินเข้ามาอะไรก็มาเนี่ยเพื่อที่จะแบบยังไงนึกออกไหมแชร์ลูกโซ่ไงเออเนี่ยมาทำหาเครือข่ายหาอะไรเงี้ยต้องมาจ่ายตรงจ่ายตังค์นู่นนี่นั่นเนี่ยพยายามวาดวิมานอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยนึกออกไหมคะทำให้คนอยากจะมีไงเนี่ยเรียกร้องทำให้คนรู้สึกอยากมีอยากได้อยากรวยอยากสบายนะคะแล้วก็เนี่ยแล้วก็เนี่ยสุดท้ายก็นะเข้ามาร่วมกับเราสิทำอันนี้นี้เราไปชักชวนคนนั้นคนนี้มาอะไรเงี้ยสุดท้ายก็กินงูกันงูกินหางกันหลอกกันเองอะนึกออกไหมพอตัวเองถูกหลอกปุ๊บอ่ะก็ไปหลอกคนอื่นมาต่อเป็นทอดๆทอดๆทอดไปเพราะฉะนั้นเรามาระวังเอาไว้นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ยเคสแบบนี้นะคะเกิดขึ้นมาเห็นเยอะมากนะแล้วคนก็หลงเชื่อกันอีกเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นคืออะไรก็ตามที่เป็นความโลภนะถ้าคุณโลภมากลาภหายแน่นอนนะบอกไปเลยนะโลภมากลาภหายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราคาดหวังสิ่งที่เราอยากจะได้เนี่ยคุณอย่าคิดว่ามันจะได้มาง่ายขนาดนั้นมันไม่มีหรอกเอาพูดตรงๆนะคะไม่มีคนกว่าเขาจะสำเร็จมาได้แต่ละอย่างเขาต้องผ่านบททดสอบอะไรตั้งเยอะแยะเขาไม่ได้เอาตอนเขาไม่ได้เอาตอนที่แบบเขาลำบากลำบากมาให้คุณดูอ่ะเขาก็เอาแต่ตอนที่แบบเออเขามีตังค์อะไรเงี้ยมาให้คุณดูทั้งนั้นนะคะแต่ว่าจุดเริ่มต้นเป็นยังไงไม่มีใครรู้ถูกไหมคะอยู่ๆอีนี่มึงรวยเฉยเลยอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้ไงนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสตินะคะสตินะเรื่องการงานการเงินเนี่ยสติใช้สติให้เยอะโดยเฉพาะการลงทุนเน้นเลยนะคะการลงทุนนะคะ การที่จะไปคบกับใครเนี่ยกรุณาดูด้วยนะคะว่าไอ้คนประเภทนี้คือมันคบได้หรือเปล่ามันน่าเชื่อถือไหมแล้วมีอะไรเป็นตัวการันตีหรือว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยสามารถทำได้จริงอย่างนั้นตามที่แบบโม้เอาไว้อะนึกออกปะคนเรามักจะหลอกกันโดยการเอาแบบเนี่ยนะผลประโยชน์ที่เวอร์วังอลังการมามาหลอกล่อเสมอนะเพราะฉะนั้นอะไรที่มันดีเกินจริงอ่ะพึงระวังเอาไว้ให้ดีนะคะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบเรานี่แหละที่ไปติดกับชาวบ้านเขาเองอ่ะนะนะเขาหลอกมาแล้วก็เชื่อเขาเฉยเลยอะไรเงี้ยบางทีมัน มันเป็นเป็นอะไรมันมันมันเป็นอะไรที่แบบไม่น่าเชื่อถือนะคะ ระมัดระวังเอาไว้ให้ดีก็แล้วกันนะคะเงินของคุณนะคะเงินอยู่ในกระเป๋าตัวเองอะนะคะถ้าคุณจะเอาไปให้เขา <laughs> แบบนี้มันมันเออมันก็ว่าไม่ได้นะคุณ สติอ่ะนะแฝงเอาไว้นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะสตินะมีสติให้มากๆนะ อย่าโลภอ่ะเอาง่ายๆนะถ้าคุณไม่โลภโลภมากลาภหายอ่ะพูดดีๆนะคะโลภมากลาภหายเพราะนั้นสิ่งที่คุณเก็บหอมรอมริบเอาไว้เนี่ยไปหมดเลยนะ หายหมดเลยนะอืมถูกโกงเนี่ยโกงบางคนถูกโกงโกงหมดตัวเลยนะเอาดีๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังไว้แล้วกันสำหรับใครก็ตามที่นะคะมองในเรื่องของ ตรงนี้เนี่ยนะคะมันมีเรื่องของการเกษตรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะโอเคนะเราจะพูดถึงอาชีพเกษตรกรซึ่งไม่ค่อยไม่ค่อยปกติไม่ค่อยพูดถึงนะคะอาชีพเกษตรกรเนี่ยเป็นยังไงในช่วงนี้นะคะถามว่าดีไหมดีนะคะแต่ดีเป็นอย่างๆนะไม่ใช่ทุกอย่างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำการเกษตรอาจจะมีปัญหาด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวหน้าลงหน้าแล้งอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันต้องมีแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพยายามปรับตัวนะคะรับมือด้วยจริงๆคนที่เป็นชาวเกษตรจริงๆเขาคงรับมือได้จะเห็นหลายๆคนที่แบบมีขุดหนองน้ำมีอะไรกันไว้เตรียม <laughs> ไม่รู้ว่าขุดตอนนี้มันทันหรือเปล่านะ เอาเป็นว่ามันมีวัฏจักรของมันอะนะคะมันมีรอบเพราะจริงส่วนตัวก็ไม่ได้ทำเกษตรนะคะแต่ไว้ว่าคนที่ทำเกษตรในช่วงนี้ธุรกิจท่านที่เกี่ยวข้องการเกษตรทั้งหมดนะคะมันก็อาจจะมีปัญหาที่ผลผลิตอาจจะไม่ได้ตรงตามความต้องการหรือผลผลิตมันอาจจะแบบเยอะแล้วราคามันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะใดๆก็ตามนะคะก็ ต้องคอยปรับคอยจูนนะเพราะจริงๆคือเนื่องจากว่าราคาพืชผลทางการเกษตรมันไม่แน่นอนอยู่แล้วนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเราเองอ่ะจะต้องแบบคนที่ทำงานเกษตรกรเนี่ยเป็นคนที่ทำงานหนักนะแล้วที่สำคัญคือว่าคุณจะอยู่เฉยๆไม่ได้คุณต้องพยายามศึกษาหาความรู้ตลอดเวลาต้องรู้ตลาดรู้ความต้องการของตลาดแล้วก็รู้การเปลี่ยนแปลงนะคะใครที่สามารถจับจับจุดใหม่ๆได้มักจะมักจะประสบความสำเร็จนะคะคืออีกแง่หนึ่งคือการผสมผสานเขาเรียกว่าทำไร่แบบผสมผสานใช่ไหมคือสามารถที่จะเก็บกินได้ตลอดปีอย่างเงี้ยไอ้ตัวเนี้ยก็มีส่วนนะคะที่สามารถทำให้เก็บกินได้แล้วก็บางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ยเป็นจุดที่แบบ เอ่อสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสบายคือคุณต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าไอ้คำว่าสบายตรงเนี้ยนะคะแต่ละคนนี่ไม่เหมือนกันนะบางคนแม่งมีสิบล้าน เออสบายบางคนที่มีล้านเดียวก็รู้สึกสบายแล้ว <laughs> นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นคือแต่ละคนน่ะมีจุดประสงค์หรือคือมีจำนวนเงินในในเขาเรียกอะไรมีตัวเลขที่แตกต่างกันอะความสบายแต่ละคนมันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่บอกเป็นตัวเลขนะคะบางคนแค่มีไร่มีนามีที่แล้วทำเนี่ยไร่นาผสมผสานเขาอยู่ได้เขาก็มีกินตลอดทั้งปีอ่ะเขาก็มีความสุขมีสามารถเอาไปเอ่อผลผลิตส่วนเกินก็ไปขายได้ไอ้ตรงเนี้ยนะคะแล้วก็มีการปรับปรับเปลี่ยนเขาเรียกอะไรเปลี่ยน พืชพันธุ์ไปเรื่อยๆเป็นวัฏจักรของมันอ่ะไอ้ตรงนี้คือถ้าคุณสามารถทำไร่นาแบบผสมผสานพวกนี้ได้มันมันก็รอดนะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ทำเดี่ยวอย่างเดี่ยวๆอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีประสบปัญหาอย่างที่บอกนะคะว่าหนึ่งคือผลผลิตล้นตลาดที่สองคือผลผลิตไม่ได้ตามเป้าเขาเรียกอะไรมีน้อยก็ไม่ดีมีมากก็ไม่ดีนะคะ <laughs> ไอ้ตรงนี้แหละเลยทำให้รู้สึกว่าเอออาชีพเกษตรกรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากที่แบบคุณจะต้องแบบ active ตลอดเวลานะคุณต้องพยายามศึกษาหาข้อมูลอยู่เรื่อยๆนะคะต้องไปดูของคนนั้นทีไปดูโครงการนี้ทีไปดูซิว่าเขาทำอะไรกันบ้างไปดูแล้วมีการพัฒนาอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยต้องตื่นตัวตลอดเวลาอันเนี้ยถ้าคุณเป็นในลักษณะนี้นะ มันก็จะทำให้สิ่งที่คุณอยากจะได้อยากจะทำมันสำเร็จเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะทำหรือความ ความปรารถนาหรือเป้าหมายอะไรที่เราอยากจะทำเนี่ยนะคะมันมีโอกาสที่จะสำเร็จได้แต่ว่าต้องรู้จักกระตือรือร้นด้วยนะคะมีความพยายามด้วยนะคะดิ้นรนด้วยนะคะเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยไอ้ตรงเนี้ยนะคะมันก็จะทำให้สิ่งที่เรามุ่งหวังหรือคาดหวังไว้เนี่ยมันเป็นความจริงที่สำคัญคือต้องรู้จักมีการวางแผนแล้วก็ทำอะไรแบบตรงไปตรงมานะคะคือใช้ข้อมูลสถิติในการวิเคราะห์ให้มันให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะหน้าที่ไม่ใช่เฉพาะอาชีพเกษตรหรอกนะเพียงแต่ว่ามันขึ้นมามันก็รู้สึกเด่นเท่านั้นเองนะคะ แม้กระทั่งงานอื่นๆก็ตามอาชีพอื่นๆทุกอาชีพล้วนแล้วจะต้องปรับตัวนะคะให้มันทันโลกทันเหตุการณ์ที่สำคัญอย่าหยุดนะคะการเรียนรู้อย่าหยุดนะคะคุณต้องพยายามแบบกระตือรือร้นแล้วก็พยายามหาข้อมูลให้มากที่สุดนะคะต้องทำการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยนะคะมันถึงจะทำให้สิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้เนี่ยมันประสบความสำเร็จตามที่เรามุ่งหวังเอาไว้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นให้มีความตั้งใจมีความพยายามและความตั้งใจอย่างเงี้ยประกอบกับการใช้ข้อมูลการคิดแบบมีเหตุผลเนี่ยจะมีโอกาส ที่จะทำให้งานของคุณประสบความสำเร็จได้ Devil ตรงนี้นะคะนอกจากจะหมายถึงข้อไม่ดีแล้วมันจะมีข้อดีอีกอย่างนึงก็คือว่า มันเป็นตัวบ่งบอกว่าไอ้ใครคนไหนที่ชอบบ้าเนี่ยเนี่ยคุณคือคุณติดยึดติดอยู่กับเรื่องของการงานการเงินอยากมีชีวิตที่สบายถ้าคุณอยากจะมีชีวิตสบายมันให้ความรู้สึกว่าคุณน่ะ อยากได้ตรงนี้มากๆพออยากได้มากมันก็ให้ความรู้สึกแบบคุณก็จะมี passion เยอะมีความกระตือรือร้นมีความทะเยอทะยานที่สูงไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ช่วยที่ทำให้คุณประสบเข้าใกล้เขาเรียกอะไรไงเข้าใกล้ความสำเร็จได้มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันเหมือนกับคนบ้างานอ่ะเอาง่ายๆบ้างานมากเลยแล้วก็มีเป็นคนที่แบบมีฝันเยอะอ่ะฉันอยากจะทำนู่นอยากทำนี่อยากมาเป็นคนที่ไม่อยู่อยู่กับเฉยไม่หยุดนิ่งไม่อยู่เฉยอ่ะไอ้ตรงเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะมองให้แง่ดีคือมันเป็นแง่เดียวที่ว่าเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานแล้วก็ไม่หยุดนิ่งนะคะแล้วพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดคนเนี้ยคือถ้าลักษณะของการทำงานแบบนี้เนี่ยโอกาสที่คุณประสบความสำเร็จได้ตามที่คุณใต้ตามเป้าที่คุณต้องการเนี่ยสูงมากนะคะตรงนี้สูงมากเพราะฉะนั้นนี่คือข้อดีของมันไม่ใช่ว่ามันจะแย่ไปซะไปซะทุกอย่างมันก็ไม่ใช่นะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยพอมีประสบการณ์เรื่องนู่นนี่นั่นแล้วเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันนะคะมันก็จะเป็นการที่แบบบางคนก็อาจจะมีอะไรแนวคิดดีๆอะไรอย่างเงี้ยเอามาบอกมากล่าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีเราไปคุยกับคนนั้นทีคุยกับคนนี้ทีแล้วก็จะได้แนวแนวคิดไม่ใช่แนวแนวคิดใหม่ๆได้วิธีการใหม่ๆได้มุมมองใหม่ๆอย่างเงี้ยนะคะตัวนี้ก็เป็นตัวที่เขามาช่วยเสริมมาด้วยเช่นเดียวกันนะที่จะช่วยทำให้เราได้มองเห็นโอ้โอเคอาณาจักรฉันน่าจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันจะมันจะทำให้เรามี vision อะทำให้เรามองเห็นภาพในมุมกว้างทำให้เราแบบโอเคสามารถ มองตรงนั้นตรงนี้ออกอะไรเงี้ยเป็นการช่วยแก้ปัญหาได้ด้วยนะคะบางครั้งเนี่ยการที่เราไปคุยกับคนอื่นพูดกับคนอื่นบางทีนี่แบบเออไปคุยกันอย่างเงี้ยเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะดูเหมือนไม่ได้อะไรแต่สุดท้ายแล้วมันมันจะมักจะได้อะไรเล็กๆน้อยๆกลับมาอยู่เสมอขึ้นอยู่กับว่าคุณน่ะจะมีแบบจะปิ๊งอะไรได้มากน้อยแค่ไหนด้วยบางทีอย่าไปยึดติดเกี่ยวกับความคิดเดิมๆหรือรูปแบบการทำงานแบบเดิมๆคือไม่ต้องไปยึดแบบเดิมๆนะต้องเข้าใจว่าสังคมในปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วมันมีการพัฒนานะคะนู่นนี่นั่นตั้งเยอะตั้งแยะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่อ่ะจะเป็นคนที่ได้เปรียบมากที่สุดคนที่รู้จักปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาคนพวกนี้จะเป็นคนที่ได้เปรียบนะคะแล้วสามารถอยู่รอดได้ในสังคมไม่ว่าจะอยู่เขาเรียกไม่ว่าจะสมัยไหนศตวรรษไหนก็ตามนะคะถ้าคุณสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาวะการได้เนี่ยแล้วก็มองเห็น อนาคตในข้างหน้าแล้วแบบไม่หยุดนิ่งและเรียนรู้อยู่ตลอดเวลายังไงก็รอดเอาดีๆนะคะไม่ว่ายังไงก็รอดนะคะ ต้องขยันน่ะนะคะอย่าอยู่เฉยนะคะก็ฝากไว้สำหรับชาวราศีกรกฎทุกๆท่านเลยนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ